สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับแสดงให้เห็นถึงโดรนขนาดใหญ่ลำหนึ่งพุ่งไปที่ตึกลาซูเนเบซาสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรก่อนระเบิดเป็นลูกเพลิงดังสนั่นหลังพุ่งชนตึกที่สูงที่สุดในเมืองคาซานเมืองหลวงของสาธารณรัฐตาตาสถานในรัสเซียนะครับจุดที่โดรนพุ่งอยู่ระหว่างชั้นที่ ยี่สิบห้า ถึงชั้นที่ ยี่สิบเก้า ของตึกที่มีความสูงทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชั้นนะครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียแจ้งว่าการโจมตีเมืองคาซานเกิดขึ้น สามระลอกระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่ทางการนั้นสั่งปิดสนามบินใกล้เมืองคาซานชั่วคราวก่อนเปิดให้บริการตามปกติในเวลาต่อมามีการอพยพประชาชนบางส่วนแต่ทางการนั้นไม่มีการเปิดเผยตัวเลขและมีการสั่งยกเลิกกิจกรรมสาธารณะใหญ่ๆทั้งหมดในช่วงสุดสัปดาห์สำนักงานสื่อสารของรุสเตมบินนิคานอฟผู้นำตาตาสถานแจ้งผ่านเทเลแกรมนะครับว่าเมืองคาซานถูกโจมตีจากโดรนแปดลูกจำนวนนี้หกลูกโดนอาคารที่พักอาศัยหรูหราโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมหนึ่งลูกและอีกหนึ่งลูกถูกยิงตกแม่น้ำคาซานเป็นเมืองร่ำรวยที่สุดเมืองหนึ่งของรัสเซียมีประชากรราวหนึ่งล้านสามแสนคนอยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออกประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรห่างจากชายแดนยูเครนราว หนึ่งพัน กิโลเมตรการโจมตีเข้าไปในแดนรัสเซียได้ยกระดับขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนยูเครนเคยส่งโดรนถล่มโรงงานผลิตโดรนและเป้าหมายเกี่ยวกับน้ำมันที่ตั้งอยู่ในสองเมืองรัฐเดียวกันนี้และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังใช้เมืองคาซานเป็นสถานที่การจัดประชุมกลุ่มบริกเมื่อไม่นานมานี้ ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าอาวุธที่ใช้ในการโจมตีเมืองคาซานเป็นการโจมตีด้วยลูดี้ที่สามารถติดหัวรบ ห้าสิบ กิโลกรัมมีระยะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับประสบความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในรัสเซียมาแล้วรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันคลังเชื้อเพลิงฐานเฮลิคอปเตอร์และเป้าหมายทางยุทธศาสตร์หลายแห่งในเมืองโซชิอัสเลอร์เซนต์ปีเตอร์เบิร์กโนโวลิเปสไรอาซานนิสนีนอฟโกรอสการโจมตีครั้งล่าสุดนั้นก็จุดกระแสคาดการณ์ว่าตึกระฟ้าในเมืองคาซานอาจกลายเป็นที่พักของใครบางคนที่เชื่อมโยงกับการทำสงครามในยูเครนการโจมตีเมืองคาซานเกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากที่รัสเซียนั้นได้มีการโจมตีกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งรายบาดเจ็บอีกสิบสามคนในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเองนั้นก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าทางด้านรัสเซียนั้นจะมีการดำเนินการตอบโต้ในเรื่องนี้อย่างทันท่วงทีเช่นเดียวกันและก็จะทำให้ยูเครนนั้นจะต้องรับผลกระทบที่เรียกว่าหนักหน่วงกว่าเดิมสำหรับสถานการณ์ในการสู้รบครั้งนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ